เจ้า การครูประการหนึ่งเหมือนกัน เสร็จแล้วก็พุทโธเนี่ยหมายถึงแสงสว่างแห่งพระพุทธเจ้า อีกาวิตินี่เป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าคือบทอิติปิโสภควาเนี่ยย่อเหลือ4ตัวคืออีกาวิติ9ตัวคือสังคุสโรปุถะพุพะตัวเดียวคืออีนี่ก็เป็นอีกาวิติคือมีหัวใจพระพุทธเจ้าฆ่าไม่ตายโบราณถืออย่างนี้นะแต่ก็ตายทุกคนแหละแต่หมายความว่า เขาถือว่าฆ่าไม่ตาย การเบียดเบียนจากคนอื่นเนี่ยเมื่อมีหัวใจพระพุทธเจ้าซะแล้วใครก็จะมาเบียดเบียนไม่ได้ทำลายให้ชิบหายตายโหงไม่ได้คือจะตายให้แก่ตายเอง ประมาณนั้น แล้วก็ตัวนี้เป็นอะคงกระพันซึ่งแปลว่าณมหาระงับตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยกันฟ้ากันไฟกันอาวุธกันสิ่งเลวร้ายหรือไอ้คนจีนเรียกว่าชงทั้งหลายทั้งปวงลมเพลมพัดอะไรที่จะเป็นคุณไสยคุณมนต์ตัวนี้เนี่ยจะสกัดหมดเลย ตัวนี้เป็นณคงกระพัน การอาวุธตัวนี้เป็นเทาะคงกระพันก็การอาวุธตัวนี้เป็นเทาะแฝดเป็นกำลัง สมาธิเสร็จแล้วตัวนี้เป็นพุทธคือเป็นพระเป็นยันครูของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าตัวนี้ก็คือครอบจักรวาลล้างอาถรรพ์สิ่งเลวร้ายอะไรทั้งปวงนี่พุทธสังมินี่เป็นยอดศีล พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิด้วยระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นมปะทะนี่เป็นธาตุทั้งสี่น้ำดินไฟลม อำนาจใดๆทั้งปวงก็ตามถ้าปราศจากธาตุทั้งสี่แล้วไม่มีฤทธิ์นะจะพระกษัตริย์เป็นหัวใจกาสลักกันตายโหง เมอะมะอุเมธรณีเนี่ยอปริมาณังอุทังอโตหาประมาณไม่ได้ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่างนี่เป็นนาคซ่อนหัวหรือนาคซ่อนหัวอันนี้เป็นแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนี้ตัวนี้เป็นณอัดนะตัวนี้เป็นณอุดนะอัดอุดการอาวุธเอาไว้ทั้งหมดเสร็จแล้วก็คำว่าอรหังสุขโตเนี่ยคือกะ แคล้วคลาดปลอดภัยไปมาใกล้ไกลปลอดภัยทุกทิศ อรหังสุขโตเป็นคาถาแคล้วคลาดทำให้เดินทางปลอดภัยก็จะอยู่ในหลังเหรียญเนี่ย ทั้งหมดข้างหลังก็จะเขียนว่าอายุวัฒนมงคล50 ปีวัดจุกเจอ8 ริ้วเพราะข้างหน้ามันเขียนชื่อหลวงพ่ออยู่แล้วเนี่ย แต่ข้างหน้าก็จะไม่ได้เขียนยันอะไรเพราะเดี๋ยวจะลงยาก็จะเหมือนเหรียญหลวงปู่คง แล้วก็ จริงๆรูปแบบนี้ท่านอาจารย์เป็นคนเอาออกมาเองเสร็จแล้วก็ โยมปิติมาให้เขียนด้านหลังก็จะเป็นเหรียญที่จะเอาไว้แจกในงานอายุวัฒนมงคลแจกนะ ไม่ได้จำหน่ายเสร็จแล้วไอ้ชุดพิเศษต่างๆที่ผู้ที่ร่วม อะไรต่ออะไรก็อย่างที่ท่านอาจารย์พูดแล้วแล้วก็เอาไปเพิ่มในนั้น
และที่มากันเนี่ย โอ้ถ้าเอาเด็กมาด้วยเนี่ยก็นะเด็กมาด้วยนะเท่ากับได้สององค์นะ นี่ได้สององค์นะถ้าเอาเด็กมาด้วยนะ ถ้า มาคนเดียวก็ได้องค์เดียวถ้ามาเด็กมาด้วยเขาก็จะได้เด็กด้วย วัดจุกกระเชอ8 ริ้วครับ วัดจุกกระเชอ8 ริ้วครับ เอาแล้วครับนะเริ่มจางครับ ผมว่าเริ่มจางแต่ไปไปมามาทำไมมันหนาแน่นขึ้น <laughs> นะดูเหมือนจะจางแต่ไปไปมามาทำไมหนาแน่นขึ้น โอ้ย นะจางแล้วครับถ้าจางแล้วเนี่ย นะผม ไม่รู้ว่าสีเหลืองเขายังให้อยู่หรือเปล่านะ สีเหลืองฮะ นะสีเหลืองเข้าด้านไหนฮะสีเหลือง นะเข้าได้เลย เข้าได้เลยนะครับนะสีเหลืองฮะ นะเดี๋ยวจะเข้าไปรับกับเขา นะเพราะว่านะเริ่มจางแล้วฮะเริ่มจางแล้ว นะ นี่ นะ ตัดเรียบร้อยแล้วฮะนะรับมาแล้ว1 เหรียญนะ นะรับมาแล้ว นะครับรับมาแล้ว <laughs> นะรับแล้วเราจะไม่ดูเราจะไปขายทันที <laughs> เดี๋ยวดูดิว่าใคร จะติดต่อขอซื้อผมนะ เดี๋ยวดูฮะ นะนี่ นะเขาซื้อกันอยู่เดี๋ยวดูนะใครเขาจะติดต่อซื้อผมบ้าง นะเดี๋ยวดูสิ นะผมเดินไปนะใครจะเรียกซื้อผมบ้างเดี๋ยวดูนะฮะ นะดูสิ ใครจะเรียกซื้อผม นะสรุป ไม่มีใครเรียกฮะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวผมจะลองไปนะลองเดินไปดูก่อนว่าใครจะเรียกซื้อผมบ้าง นะ พอดีว่าผมถือกล้องด้วยถ้าไม่ถือกล้องเนี่ยเขาอาจจะเรียกก็ได้ ยังไม่ได้ดูเลย กะว่าถือมาเนี่ยจะดูว่าใครจะเรียกซื้อผม นะ
ใครจะไปซื้อได้ยังไง
ปรากฏว่าไม่มีคนเรียกซื้อเลย
มีหนังสือพิมพ์ Kampeenews
200โอ้โหตายแล้ว อย่างนี้ต้องซื้อ 2,000
เฉพาะหนังสือเขาก็เกิน200แล้ว เชียร์ FC
FC นะฮะ FC นี่เขานะนี่เขารับนะรับซื้อกันอยู่นะครับ นะแต่ว่านะจะมีใครขายสักกี่คนนะ นะส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยขายหรอก นะเนี่ยนะ นะโอ้โห นะ Kampeenews บอกให้200ที่คนอื่นนะ300 400มา Kampeenews 200ได้ไงอ่ะเนี่ยโอ้โหนี่ เขาเท่าไหร่เขาเท่าไหร่ เขาเท่าไหร่อ่ะ เขาซื้อกันเท่าไหร่ อ่ะรับไป นะเรียบร้อยนะนะ นี่ฮะ นะสนุกดีฮะ สนุกดี นะรับไปแล้วก็ขายกันได้เลยฮะกลับบ้านตัวเบา นะ นะฮะ เห็นไหมผมบอกแล้วอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะรับมาเนี่ยบางคนซื้อ200บางคนซื้อ300บางคนซื้อ400แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ฮะนะบางคนซื้อ500นะ ท่านจะไปเจอคนไหนเท่านั้นเองเวลาท่านเดินออกมาเนี่ยถ้าท่านรีบหน่อยเนี่ยนะเขาก็จะมี150นะเดินมาหน่อย200เดินมาหน่อย300นะเดินไปปลายๆเนี่ยนะอาจจะให้500นะอะไรแบบนี้ นี่ ผมขอเช่าอาจารย์500ครับมันไม่ได้ดี <laughs> คุณนี่ <laughs> อย่าทำเช่นนั้น <laughs> นะ
ไม่ได้นะ
สวัสดีครับ อ๋อได้ยังได้จ็อบแจกไปยัง
ได้แจกแล้วก็ซื้อด้วยครับ
ซื้อด้วยไม่ใช่ขายเหรอ <laughs> ซื้อด้วยฮะเด็กคนนี้เขาบอกได้รับแจกด้วยซื้อด้วย เนี่ยครับสวัสดีครับ
ซื้อกันหากันเท่าไหร่แล้ววันนี้
ฮะ
ซื้อหากันเท่าไหร่แล้ววันนี้
ไม่รู้ฮะหลากหลายราคาเหลือเกิน
ฝนจะตก
ฮะขอบคุณนะขอบคุณนะหลากหลายเหลือเกินไม่รู้เขาซื้อกันเท่าไหร่ฮะ ครับนะ200 300 500นี่นะนี่เขา นะเขาไปกันแล้ว นะวัดแต่ของแท้ฮะอุ้ยเถอะพอใช่นี่เขายังกระจายตัวรับซื้อกันอยู่นะแต่ว่าแปลกนะ นั่นเป็นเรื่องที่แปลกอะคนขายน้อยกว่าคนซื้ออะเขารับซื้อกันเต็มเลยนะเนี่ยดูอะรับซื้อเต็มเลยแต่ว่าคนที่เขาได้ไปเขาไม่ยอมขายอะ มันก็น่าแปลกใจนะเพราะถ้าเป็นวัดอื่นนี่ขายกันหมดนะฮะออกมาก็ขายออกมาก็ขายเนี่ยดูดิ เนี่ยบางคนเนี่ยดูดิได้เป็นถุงเลยที่เขาได้เป็นถุงเนี่ยเขารับซื้อนะ เขารับซื้อนะไม่ได้ นะเนี่ยฮะที่เขามีเป็นถุงๆเนี่ยเตรียมกันเห็นไหมนะเขารับซื้อนะ เราก็มารับซื้อกันตรงเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย นะ นะฮะรับซื้อ นะครับอันนี้ก็ได้ไปกี่องค์อ่ะน่าจะได้ไปประมาณ 5-6 องค์แล้วนะ 5-6 องค์ นี่ฮะถ้ากระจายเนี่ยนะเราจะดูว่าเขาถือนะถือเงินกันแล้วก็รับซื้อเนี่ยกำลังรับซื้อกันอยู่นู่นก็รับซื้อนะ สนุกไหม สนุกสนาน นะผมยังไม่ได้แกะเลยนะของผมอะนะของผมยังไม่ได้แกะเลย นะอุ้ยเนื้อเงินเปล่า นะออกเขียวๆนะเนี่ย นะของผมเนี่ยออกเขียวๆนะเนี่ยนะผมยังไม่ได้เปิดเลย นะลองไปแอบดูเขาก่อนเขาซื้อกันเนี่ย นะเขาซื้อกันเราต้องแอบดู อ๋อ นะ เขาเปิดออกมาแล้วเขาก็รับซื้อกันเลย โอ้ นะอันนี้3 องค์แสดงว่านะรับซื้อมานะเปิดให้ดูหน่อยครับอาจารย์ไม่เอาเดี๋ยวคุณมาขอซื้อผม นะ <laughs> นี่ฮะตรงนี้นะคึกคักมาก
250ใช่ไหมมา250
วันนี้เหรอ แจกบนศาลาพวกนี้ มันแจกขึ้นปุ๊บลงด้านขวาใช่ไหม พี่ของดีนะบอกให้ ยิงห้าแชร์ไม่ออกนะพี่นี่คือเรื่องจริง
อ๋อยิง5แชร์ไม่ออกด้วย อะไรยังไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะยิง5แชร์แล้วเหรอ <laughs> นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะ เนี่ยเขาบอกเนี่ยเวลาที่ฟังคนพูดเนี่ยมันก็นะต้องไต่ตองหน่อยนะครับนี่ดูขนาดว่า นะยังไม่ทันไปไหนเราบอกยิง5แชร์ไม่ออกแล้วอ่ะ <laughs> นะก็คนนะคนที่เขาขายเนี่ยยิ่งสมัยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะบอกให้นะพระเก่าเนี่ยเขาไม่อธิบายอะไรมากมายนะก็จะอธิบายแต่เรื่องพวกนี้ว่านะว่าเหนียวบ้างนะยิงไม่เข้ายิงไม่ออกบ้างแล้วก็ขายคนก็เชื่อแต่ยุคนี้เนี่ยคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะจะเหนียวไม่เหนียวเขาเพียงแต่ว่าเขาต้องการเขาชอบก็โอเคฮะเขาไม่ได้สนใจว่าจะเหนียวไม่เหนียวนะ เนี่ยนะความคึกคักยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่เรื่อยๆนะ ยังมีอยู่เรื่อยๆนะก็รับซื้อกันนะ เนี่ยฮะ เขาก็เดินนะเดินรับซื้อกันนะฮะนะเตรียมเงินไปรับซื้อเลย นะ นะเราให้ดูอันนี้ปลายน้ำแล้วนะเมื่อกี้ต้นน้ำนะต้นน้ำตอนนี้ปลายน้ำต้นน้ำแจกมานะเข้าแถวแจกแล้วก็ปลายน้ำก็คือขายกันแล้ว นะขายกันแล้วนะตอนนี้ก็นะหลายคนไม่ยอมขายฮะนะไม่ยอมขายก็เอากลับแต่บางคนก็ขายฮะนะขายเขาก็ดูที่ราคาเพราะว่านะพอออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าใจร้อนปุ๊บออกมาปุ๊บก็จะมีคนดักอยู่150นะเลื่อนเข้ามาหน่อยก็200เลื่อนมาหน่อย250 300 400 500ก็แล้วแต่ฮะ นะแล้วแต่ นะครับนะท่านอดใจหน่อยให้ไปถึงตรงนู้นเนี่ยอาจจะเป็น500นะอาจจะเป็น500แต่ถ้าหลุดออกไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีคนซื้อแล้วนะครับนะเพราะว่ามันนะเขาไม่ไปยืนแถวนู้นแล้วฮะ นี่อย่างแถวนี้นี่เห็นไหม นะ นี่ฮะเขาก็นะติดต่อกันแล้วฮะ นะประสานกันแล้ว นะประสานกันฮะใครถือออกมาก็ต้องมีการติดต่อประสานว่าจะขายไหม นะ ขายเท่าไหร่ นะ นี่ถ้าบางคนเนี่ยได้มาสัก10 องค์เนี่ยผมว่าสบายเลยแต่ทีนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาแจกแค่คนละองค์ นะแจกแค่คนละองค์ นะ ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยนะครับผมว่าน่าจะดีดราคากันน่าดูหลังจากนี้ไปถ้าใครขายเร็วๆนะเพราะว่าเขาการรับซื้อไปเนี่ยเขาจะต้องไปบวกไง นะเขาต้องไปบวกเมื่อไปบวกเนี่ยผมเชื่อว่าเขาซื้อไป500เนี่ยองค์ละ500เขาต้องมันก็ต้องบวกเยอะ นะเขาถึงจะโอเคนะ แต่ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยไปไม่ถึงไหนหรอกนะซื้อจากตรงนี้ก็จริงนะซื้อไป4-5 องค์ก็จริงอ่ะผมว่าไปไม่ถึงไหนหรอกเพราะมันต้องมีเจ้าใหญ่ที่มาขอซื้ออีกทีหนึ่ง นะอันนี้อาจจะเป็นเจ้าย่อยนะเจ้าย่อยที่มาไล่ซื้อนะฮะแล้วก็ได้ไปสัก5 องค์10 องค์20 องค์ก็ไปขายเจ้าใหญ่อีกทีนะเจ้าใหญ่ก็ไปรอนะก็ได้ส่วนต่างนะสมมุติว่านะได้องค์ละ100องค์ละ100นะมายืนแป๊บนะรับซื้อก็ได้ส่วนต่างแล้วนะก็จะมีเจ้าใหญ่ นะครับนะก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะลักษณะอย่างนั้นคืออันนี้เขาเรียกว่าต้องนะออกตัวไวขายไวออกไวนะฮะ นะขายไวออกไวนะคุณน้อย
มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับ
อายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดทำการสิ่งใดสมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งคั่งมั่นคง เจริญรุ่งเรืองกันทั้งครอบครัววงตระกูลนะให้โชคดีมีลาภสวัสดีมีชัย ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนพรนันใดเมื่อออกจากปากอาตมาแล้วขอให้ศักดิ์สิทธิ์ทรงมหิทธานุภาพประดุจต้องเป็นวาจาแห่งพระร่วงเจ้าเมื่อประสิทธิประสาทพรใดๆแก่ใครไปแล้ว ขอพรนั้นจงพลันสำเร็จศักดิ์สิทธิ์วิเศษชยะแก่ทุกท่านทุกคนตลอดชีวิตไปเถิดสาธุเอาดีแล้ว
ครับนะขอบพระคุณครับ
โมทนาขออำนวยพรนะ
ครับ